โดยรอบแรกก็เป็นสัจจญาณความหยั่งรู้ในสัจจะคือความจริงคือรู้ว่าเนี่ยคือทุกข์นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์นี่คือความดับทุกข์และรู้ว่าเนี่ยคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ความตรัสรู้ที่วนไปในอริยสัจทั้งสี่นี้โดยสัจจะที่เป็นความจริงว่าทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เป็นอย่างนี้อันเนี้ยเรียกว่าสัจจญาณเป็นรอบที่หนึ่งส่วนรอบที่สองญาณคือความหยั่งรู้ที่วนไปในอริยสัจทั้งสี่ก็โดยเป็นกิจญาณคือความหยั่งรู้ในกิจกิจคือหน้าที่ที่พึงปฏิบัติว่าทุกข์ควรจะกำหนดรู้สมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์เนี่ยควรจะละเสียทุกขนิโรธคือความดับทุกข์ควรทำให้แจ้งและมรรคคือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เนี่ยควรทำให้มีขึ้นให้เป็นขึ้นคือควรทำให้เจริญเป็นกิจหรือเป็นหน้าที่ที่พึงปฏิบัติในอริยสัจสี่อันเนี้ยคือรอบที่สองเป็นกิจญาณส่วนญาณความหยั่งรู้ที่วนไปในอริยสัจสี่รอบที่สามก็คือกตญาณเป็นความหยั่งรู้ว่ากิจที่พึงปฏิบัติในอริยสัจสี่นั้นได้ปฏิบัติแล้วได้ทรงกระทำแล้วทุกเนี่ยทรงกำหนดรู้แล้วสมุทัยเหตุให้เกิดทุกเนี่ยละได้แล้วทุกขานิโรธคือความดับทุกเนี่ยทรงกระทำให้แจ้งแล้วคือละตัณหาได้แล้วมรรคคือทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เนี่ยทรงทำให้มีให้เป็นขึ้นเสร็จแล้วคือทำศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นมรรคสมังคีคือเป็นหนึ่งเดียวแล้วทำได้บริบูรณ์แล้วทำสำเร็จแล้วกตญาณความหยั่งรู้เนี่ยเป็นการที่รู้ว่าได้ทำกิจในอริยสัจสี่เสร็จแล้วเป็นรอบที่สามเพราะฉะนั้นพระญาณหรือความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสแสดงว่าวนไปสามรอบหรือมีสามรอบในอริยสัจทั้งสี่ สามคูณสี่ก็เป็นสิบสองจึงได้ตรัสว่ามีอาการสิบสองดังนั้นความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจึงเป็นความตรัสรู้ในอริยสัจทั้งสี่ซึ่งวนไปสามรอบและมีอาการสิบสองแต่วนไปสามรอบและมีอาการสิบสองนี้ไม่ใช่หมายความว่าความหยั่งรู้นั้นบังเกิดขึ้นในขณะต่างกันจึงมีญาณหรือความหยั่งรู้บังเกิดขึ้นหลายขณะและต่างๆกันแต่หมายความว่าญาณคือความหยั่งรู้นั้นเป็นขณะเดียวแต่ว่าเป็นความรู้ที่วนไปในอริยสัจทั้งสี่สามรอบและมีอาการสิบสองคือสัจจญาณกิจญาณกตญาณญาณความหยั่งรู้ทั้งสามเนี่ยจะเกิดขึ้นขณะเดียวพร้อมกันในขณะนั้นแต่สามารถแยกได้ว่าอันไหนคืออันไหนในข้อนี้มันละเอียดถ้าจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆเหมือนเวลาที่เราดูนาฬิกาพอเราดูหน้าปัดนาฬิกาเราจะรู้เวลาถ้าเป็นแบบเข็มก็จะเห็นเข็มสั้นเข็มยาวที่บอกชั่วโมงบอกนาทีซึ่งเวลาที่เรามองหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยมันจะเห็นพร้อมกันในขณะเดียวกันคือจะเห็นหน้าปัดทั้งหมดในขณะเดียวกันก็จะสามารถที่จะรู้เวลาแล้วสามารถแยกออกได้ว่าอันไหนเป็นชั่วโมงอันไหนเป็นนาทีอันไหนเป็นเข็มสั้นเข็มยาวเพราะฉะนั้นการเห็นของโลกตาที่หน้าปัดนาฬิกานั้นจึงเป็นการเห็นคราวเดียวแต่ว่าสิ่งที่เห็นนั้นมันมีหลายอย่างรวมกันความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าคือการเห็นอริยสัจสี่ก็เปรียบเทียบได้แบบนี้คือในความรู้ของพระพุทธองค์ทรงรู้ทรงเห็นคราวเดียวแต่ได้ รวมทั้งหมดในอริยสัจทั้งสี่โดยมีวนรอบสามมีอาการ สิบสอง รวมกันเป็นคราวเดียวเพราะฉะนั้นจึงเป็นความตรัสรู้โดยชอบนี่แหละคือสภาวะที่เรียกว่าวนรอบสามมีอาการ สิบสอง มันเกิดขึ้นในคราวเดียวแต่สามารถแยกได้ไม่ใช่เกิดขึ้นทีละขณะเราเองควรจะทำความเข้าใจ